ผลข้างเคียงจากการทำคีโมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผมร่วง ผิวหนังบาง เหนื่อยเพลียนอนซม หากเพื่อนๆรู้จักวิธีการรับมือ อาการข้างเคียงเหล่านี้ก็สามารถทุเลาลงได้ค่ะ เช่น อาการเหนื่อยเพลียอ่อนล้านะคะ เพื่อนๆก็เสริมโปรตีนให้เพียงพอ รวมถึงการเสริมเกลือแร่วิตามินนะคะ แล้วก็ตัวสารต้านอนุมูลอิสระที่ตรงจุดเพื่อที่จะทำให้อาการข้างเคียงเหล่านี้ทุเลาลง และที่สำคัญค่ะ หากเพื่อนๆเหนื่อยเพลียมากๆระหว่างวันลูกจะแนะนำว่าให้งีบหลับประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีจะเป็นรีชาร์จร่างกายให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าพูดถึงตัวสารต้านอนุมูลอิสระที่ตรงจุดของคนที่ทำคีโมและหลังทำคีโมนะคะ รวมถึงสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาเป็นเซลล์เด็กที่มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ลูกจันขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ อิมูล่า อิมูล่าเขาเป็นนวัตกรรมอาหารเสริมนะคะ ที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายระหว่างทำคีโมและหลังจากทำคีโมค่ะ เขามีถึง เก้า สารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายของเพื่อนๆนะคะ ให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อิมูราประกอบไปด้วย เก้า สารต้านอนุมูลอิสระได้แก่ Resveratrol Berry Extract Cranberry Extract วิตามินซี วิตามิน บี สังกะสี คีเลต แมกนีเซียม ดีไซไลนา และอินูลินค่ะ
ลูกจันแนะนำว่ารับประทานอิมูราเป็นประจำทุกวันและต่อเนื่องนะคะ ทั้งระหว่างทำคีโมและหลังทำคีโมเสร็จ เพราะว่าร่างกายของเราจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งค่ะ